เรามันเข้าใต้เลย
เราเป็นผู้นำ ถ้าบนแพยืนแล้วเต้นพร้อมกันมันจะเป็นภาพที่สวยมาก
เออจานเอาประกาศดิพูดเอา
บนแพนะ
ไป ประกาศเลยประกาศเลย
แต่มันจะล้มกันทุกคนเลย จริง
สวยดิ ต้องถามพี่เขา นี่กำลังแสงมันยืนได้ไหม คือยืนขึ้นได้ไหมทุกคนอ่ะ ได้ ยืนได้ยืนได้ เคลียร์น้อง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นทุกคนลุกขึ้นได้
ลุกขึ้นเลยครับ
เอาละฮะเอาละฮะ
จับกันไว้จับกันไว้
ได้เหรอพี่ได้เหรอ
ได้ไม่เป็นไรจังหวะ
จังหวะมันเลี้ยว
จังหวะมันเลี้ยวจังหวะมันกด
เราก็ถอย
โอเค
เราก็ถอยอีก
จังหวะหัวเรือมันจมนะฮะตอนนี้ ครึ่งขาแล้วฮะ โอเคโอเคเอาละฮะ เป็นการ ทำลายสถิติกินเนสบุ๊กฮะ
ไป เข้าไปอยู่กลางอ่ะ
ได้เดี๋ยวมันต้องวายไปสวยดิ ถอย มาอีก
ของเรามาถ่วงมาอีกด้านนี้ก็ได้ครับ
หน้าแพมันลอยโอเค
เย้
ได้อยู่ไม่ได้ ได้ เดี๋ยวมือจับมือ
ได้ไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหม
ยืนเลยครับยืนเลยกลางขาหน่อยมันจะได้ถ่วงสมดุลเรา
แม่กลางขาหน่อย
อย่าชิด
กลางขาไว้ใช่ครับ ปล่อยแขนแป๊บปล่อยแขนนิดนึงโอเคครับ
มาจะมันลื่นมาก หนาวอ่ะแค่ยืนก็ยากแล้วนะอย่าเต้นเลย
โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้คือเป็นช่วงที่หวาดเสียวมากที่สุดครับ
ไปก่อนใครเพื่อนเลยลื่น
ตรงนี้มันไม่ดี ตัวแข็งเลยนะ ตก ฉันควรทำไง ดีเดี๋ยว ตกตุ๊บลงไปนั่นน่ะ เก่งมากเก่งมากทุกคน
นั่งได้ยังครับ
นั่งได้แล้วครับ แต่ถ้ายืนกลับแล้วก็ให้เขาลากไปอย่างเท่มากนะ
ยืนด้วยกันว่ามา
แต่ถ้าจะนั่งก็นั่งได้แต่พูดได้ขนาดนี้แล้วครับ
ยืน ยืน
ไปเลยพี่ไปเลย เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะยืนเอง ถ้าเธอยืนเราก็ยืนอ่ะ ไปเลยพี่เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะยืนเอง ตกแท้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  ถ้าสมมติผมเดินไปแล้วผมก็ยู่ทุกคนลงไป
เก็บน้ำกันโอเคครับ ไป ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยครับ
ถอยหลังหน่อย
นี่น่าจะตรงนี้น่าจะเปียก เอาละ ตอนนี้คือ น้ำขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ได้ไหมได้ไหม
โอเค ถอยไปอีกครับถอยไปอีก
เอากันข้างหลังเอากัน
อุ้ยเก็บคุณเลย ใครเป็นคนไปเอาลูกบอลใส่น้ำ
โอเค
จะบ้างได้
เฮ้ยเธอจมลูก เย้ นั่งก่อนกลัว
ระวังมันลื่น
ยังไม่เปิด บอกเขาดิฟเลย ดิฟปุ๊บแล้วคุณคนก็ล้มหมดเลย
ชัด
ต้องใช้ JBL
โอ้โอ้โอ้อ๋อเขาภาษาใช้ไปโอ้มันสั้น
เปลี่ยน
ไม่ถ้าเรายืนหมดทุกคน
Yeah!
ที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ จะเพื่อทำให้ใจมีแผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำให้ ฉันเฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ มีคนมากมายอยู่เคียงเธอไม่ใช่แค่เพียงลำพังอาจจะทุกคนยังมีฉันทั้งคนเธอไม่ได้เดินชนอื่นอีกเท่าไหร่ ว่าเธอยังคงสำคัญต่อชีวิตใครที่เขาอยู่ข้างเธอ นี่แหละความรักที่เธอต้องอยู่เพื่อเรียนรู้ จะเพื่อทำให้ใจ แผล และสักวันจะไม่อ่อนแอให้ใครที่เคย ทำให้ แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ ง่วงนอนกันหรือยัง ยังไม่ง่วงสองมือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่าสวัสดีหน้าเวทีทุกท่านเลยโบกมือพร้อมกัน ป้า ใจป้าซ้ายป้า เจ็บเมื่อทำ ขอบคุณครับ แค่เฝ้ารอมาถึงเวลา รอยยิ้มเธอที่เคยตามหาจะมาเพื่อเธอ ความเสียใจ สองมือขึ้นมาสูงๆจ้ะ ป้าป้าป้า ออกกำลังกายช่วยกันครับออกกำลังกาย ออกกำลังกายแขนเนาะ มองบนท้องฟ้า คืนที่มีแสงดาวพรางผ่า มองบนดวงจันทร์ มีคนที่ฉันรอหรือเปล่า ใจ ก็ลอยไป ถามว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด คนที่หัวใจ ออกตามหา มาเนิ่นนานอาจพอในโลกนี้ ไม่มี เป็นคนที่เคียงข้างกัน หรือวันไหนโลกนี้ ไม่มี บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด ช่วยกัน อยู่บนดวงจันทร์ นี้หรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน คงต้องใจนี่ละต้องหาต้องการใจ อาจจะไม่ยังคงไม่เจอ อยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าเธออยากมา สักเพียงไหนแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป ฟ้าอาจจะรู้ อยู่ที่ไหนช่วยบอกฉันที ก็เพราะอย่างนี้เหงาเหลือเกินแทบทนไม่ไหว พอวันไหนโลกนี้ว่าไง ไม่มีคนที่เคียงข้างกัน หรือวันไหนโลกนี้ดังๆ บอกได้ไหมว่าใครคนนั้นอยู่ที่ใด อยู่บนดวงจันทร์นี้หรือเปล่าอยู่บนดวงดาวดวงไหน ต้องใจนี่ละต้องหาต้องการใจ อาจจะไม่ เจอ อยู่ในโลกนี้ มีหรือเปล่าใจยาวนานสักกี่นานแต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป แต่ฉันก็จะรอ แม้ว่าจะนาน เพื่อสักวันเราจะได้พบกัน หรือเป็นแค่ฝันไป ตบมือ2 ครั้ง ตบมือ3 ครั้ง ตบมือ4 ครั้ง ตบมือ5 ครั้ง ถูกหรือเปล่า ตบมือ10 ครั้ง ใช่ อย่าไปฟังกอง เราต้องยึดตัวเองเป็นหลัก โอเคไหม ตบมือ6 ครั้ง เขาให้ตบมือใครโอ้ เก่งมาก สวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางข้างล่างด้วยครับประมาณ 2,890 ท่านที่อยู่กับผมในค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้ เหมือนทุกคนไปออกกำลังกายมากินข้าวมา แล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม คือเราจะต้องนอนแล้วครับตอนนี้ ก็คือมันเต็มลูกสูบแล้วครับตอนนี้ โซนข้างหลังเพิ่งมาใหม่เหรอครับโซนข้างหลัง หรือว่ามานานแล้ว มานานแล้วใช่ไหม โอเค พวกเราวง On The Last สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัว ฝากเข้าไปในห้องหัวใจเล็กๆของทุกๆคนด้วยนะครับผม พวกเรา ไม่มีอะไร ไม่มีโชว์พิเศษ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ไอตัวเปิดตัวเมื่อกี้วงที่กินเบียร์เก่งเมื่อกี้แหละครับ นี่คือ signature ของพวกเราทุกคน โอเคขออนุญาตถอดเสื้อนิดหน่อยครับ โอเค ขอส่งต่อผลงานเพลงช้าสักหนึ่งผลงานเพลงฝากไว้ ให้กับทุกคนเป็นผลงานเพลงของพี่ๆวง The Year นะครับ อาจจะหน้าเวทีไม่รู้ว่าจะรู้จักไหม เพียงหนึ่งครั้งครับ จากวันที่เดินจากลาสิ้นสุดคำว่าสองเราจากคนที่ไม่ใช่เหงาก็เปลี่ยนไป และวันนี้ฉันได้พบกับคนเยียวยาหัวใจแต่ความเหงาที่ซ่อนไว้ก็ไม่ลืม ตลอดเวลาก็พยายามจะอยู่กับเขาเพื่อลืมเธอแต่ยิ่งกอดยังไงยิ่งจูบยังไงยิ่งเห็นเธอ เพิ่งรู้ว่าฉันรักใครได้เพียงหนึ่งครั้งเพิ่งรู้ว่าฝันถึงเธอคนเดียวทุกวันไม่ว่านานเท่าไร หัวใจยังร้องและเรียกหา และชีวิตฉันต้องการแค่เธอ ที่ใดที่ไปกับเขาฉันกลับนึกถึงสองเราจับมือของเขาแต่ฉันไม่อุ่นใจ และวันนี้ฉันได้พบกับคนเยียวยาหัวใจแต่ความเหงาที่ซ่อนไว้ก็ไม่ลืม ตลอดเวลาก็พยายามจะอยู่กับเขาเพื่อลืมเธอแต่ยิ่งกอดยังไงยิ่งจูบยังไงยิ่งเห็นเธอ เพิ่งรู้ว่าฉันรักใครได้เพียงหนึ่งครั้งเพิ่งรู้ว่าฝันถึงเธอคนเดียวทุกวันไม่ว่านานเท่าไร หัวใจยังร้องและเรียกหา คนที่รักและฝังใจกลับมาได้ไหมหัวใจที่ขาดหายไปกลับมาให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่ ยกโทษให้ฉันที่เคยทำให้เธอเสียใจจะได้ไหม เพิ่ง จะ รักเธอกว่าใคร ร้องไม่เป็นขอสองมือขึ้นมาสูงๆได้หรือเปล่า ขอบคุณครับ ฉัน หัวใจยังร้องและเรียกหา และชีวิตฉันต้องการแค่เธอ